ดาวเทาอ่ะ
โอ้โหด่านนี้
มันเลย
<laughs> กูหลบที่เดิมเลย
มากูหลบด้วย
เพียวมาเพียวมามาหลบกับกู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 กดกดย่อกดย่อย่อย่อไฟย่อเอ๊
ไอ้เหี้ย
ด่านจุกด่านจุกด่านจุก ทำไมแบบมันสว่างผิดปกติ กูคิดเอง <coughs> เนียนๆเพียวเพียวมึงอย่ามึงอย่าโลกนะเว้ยอยู่กูอย่าโลกนะเว้ยใจเย็น
เออ
มึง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 อย่ามึงเอาเอาโลกเข้าแท็กซี่เอาโลกเข้าแท็กซี่ เอาเอามึงมาอยู่ประตูหน้ามาอยู่ประตูหน้ามาอยู่ตรงประตูหน้า มาอยู่ตรงประตูหน้าตรงกูเนี่ยโอเคโอเคโอเคพอละพอละ ทีนี้ก็มันก็น่าจะรอดละ โอเคโอเค เราใช้ชีวิตด้วยเพื่อนเอางี้ไหม
ดูทาง
เพียวมันมาแล้วเพียวมันมาแล้วเพียว
หัวมันโผล่ไม่ใช่โผล่หรอ
ไม่ใช่นี่วะ งั้นมึงงั้นมึงก็ขยับมาขยับถอยหลังมาขยับถอยหลังมา เออเออก้มหัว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 ดีมากเดี๋ยวกูดูฆาตกรให้ มาแล้วเพียว ไปแล้ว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  ถ้าถ้ามันเจอเราสมมตินะถ้ามันเจอเรา ถ้ามันเจอเรามึงมึงใครสักคนหนึ่งเข้าไปในร้านเว้ยอีกอีกคนหนึ่งจุกจุกแถวนี้เอาแต่ต้องดูว่ามันจะไล่ใคร
กูเข้าไปในร้านใช่ไหม
มึงเข้าไปในร้านเดี๋ยวกูจะจุกปุ๊บมึงไม่ต้องปิดประตูนะไม่ต้องปิดประตูนะห้ามปิดประตูนะ
เออ
เข้าไปปุ๊บมึงเปิดประตูทิ้งไว้แล้วกูจะจุกแป๊บนึงแล้วกูจะเข้าประตูอีกรอบนึงเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยประตูเนี้ยมันจุกได้เว้ย อุ๊ยมันทำลายประตูแล้วว่ะ
เหี้ย
ตายห่าละชิบหายละ
หรือจะเปลี่ยนแผนให้กูตั้งโล่แล้วแล้วมึงจู
ไม่งั้นมึงตายฟรีดิเพื่อน
เออ
เอางี้เอางี้
ตั้งโล่
มึงไม่ต้องตั้งโล่ พอมันมาปุ๊บกูถ่ายแชร์ปุ๊บแยกกันเลยแยกกันก่อน
เออ
งั้นถ้ามึงตั้งโล่มึงตายฟรีอ่ะเพื่อนไม่เอาดีกว่า มันตายอยู่แล้วอ่ะเอาไว้เอาไว้ดาบหน้าดีกว่าเอาไว้ตายดาบหน้าไปถ่วงเวลาดาบหน้าดีกว่า ถ่วงเวลาตรงนี้แม่งเวลามันใกล้เกินว่ะแต่ถ้ามันใช้ดีเทคตรงนี้เราตายเลยนะเว้ย
เก็บคน
มันมาแล้วเพียวไปเพียววิ่ง
ไอ้เหี้ยกูดผิด
เชี่ยมันเห็นเราได้ไงวะสัตว์ประเด็นอะ แม่งทำลายประตูหมดเลยเฮีย ดีเทคกูอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงเจอสเต็ปจุกกูไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกูจานจานมันเห็นกูโอ้โห แม่งตาดีเว้ยไอ้เหี้ยนี่ตาดีจัด
ก็เป็น เฮ้ยมันเหลือเราแค่สองคนใช่ไหมตอนแรก
จริงเหรอ เออ
เออ
อ้าวจบเกมแล้วเหรอ
จบแล้วไอ้เหี้ย
เอาดีโอ้โหไอ้เหี้ยเราแม่ง Last of Us ไอ้สัตว์ <laughs> เราแม่ง The Last of Us จัด แม่งตาดีใช่ไหมเลยเว้ยไอ้ห่านั่นอะ
เหี้ยแพ้เป็น แพ้เป็นพ้าเลยกู
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมอะ
เออ
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหมอะ งั้นเราก็ต้อง <laughs> ถ้าเจอแบบมึงก็ดวงซวยหน่อย
เอาวะ
ลงสวยนิดนึงได้เป็นหนวดมูล หลบที่เดิมไหมเพื่อน เฮ้ยอ๋อนี่มันเป็นทางทะลุนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยตอนนี้
เฮ้ยฆาตกรมันอยู่ฝั่งโน้นมันจะมาฝั่งโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ มาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูไม่มีกล้องนะ
เฮ้ยเพียงมันมีชั้นสองเฮ้ยกูเพิ่งรู้
ไม่ทั้งสองเป็นดาดฟ้ามันเป็นดาดฟ้า
เอาก็โอเคดิโอเคเลยโอเคเลยดัดฟ้าโอเคเลย เอ่อทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เหรอ
เราขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ได้ไหม ขึ้นไม่ได้
ไอสัตว์เอ้ยมันต้องขึ้นข้างบนอ่ะเอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
ไงไงมันมีมีทางขึ้นมีทางขึ้น
โอเค
เราเล่นฉีกเว้ย นี่ไงกูจำได้แล้วบีดีดีนะกูเคยเล่นตรงนี้ขอเปิดก่อนก่อน
เหรอ
มึงรู้ไหมรู้มึงรู้ไหมว่าอันนี้มันคือด่านของเกมอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์กูกูเน็ตหลุดไอ้เหี้ย
อ้าว เชี่ย จอยมาจอยมาเร็วๆ
เหี้ยไม่ได้ต่อไอ้เน็ตไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยสายก็ไม่ได้หลุดนะเว้ย
ชิบหายแล้ว
ตอนนี้มึงได้ยินกูใช่ไหม
ได้ยินเพื่อน
เหี้ย คอมเน็ตหลุดแต่โทรศัพท์กูไม่หลุดคือคือเหี้ยอะไรก่อน
ก็จริง
มันบอกไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไอ้เหี้ยโคตรเอ๋ออะ
สัตว์ ไม่เห็นกูได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ถ้าไม่เห็นเลยใช่ไหมมันโง่มากเลยนะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูหลุดออกจากเกมเลยไอ้สัส
ไปดีกว่าครับ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างจบเพื่อนแล้วกูจะเล่นกับใครเนี่ย
โอ้ โห
ชิบหายแล้ว ทุกคนครับอันนี้มันคือ
คือเหี้ย
map อ่ะอันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก map ที่ชื่อว่า Left four Dead นะครับ <laughs> ผมจำได้เลยท่อกลวงๆเงี้ย แม่งมาจาก Left four Dead เว้ย เฮ้ย ทำไมใกล้จังอ่ะ
ตัวอย่าง ซึ่งเป็นตัวอย่างเกมมันเหรอ สีแดงคืออะไรวะ
ทำไมอยู่ใกล้จังอ่ะ เสียงอะไรอ่ะอยู่ใกล้โคตร อยู่ข้างล่างเหรอ นั่นใครอะเพื่อนใช่ไหมโอเคเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีเพื่อน
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเอามึงจอยเข้ามาแล้วเหรอ
จอยมาแล้วจอยมาแล้ว
เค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 
แม่งแม่งเด้งออกเกมเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อ่า จะไปยังไงอ่ะ <laughs> กูไม่ว่าจะหลบได้ไหนดีอ่ะ
ก่อนไม่ยังอยู่ชั้นนี้อยู่เลยอ่ะมันอยู่ในตัวโรงพยาบาลอยู่เลยอ่ะ
เอาใช่เหรองั้นก็สบายละ
เออ
<laughs> กูสบายละ
มันหาทางขึ้นไม่เจอเลยเฮีย
งั้นกูกูนอนชิลแล้วดิ ถึงกูเต้นโชว์ไหม
เนี่ยดูดิแม่งไล่
กูก็ว่าทำไม
เปิดห้องทีละห้อง
ทำไมเสียง แสดงว่าเสียงหัวใจที่มันเด้งไว้คือมันจะเด้งแบบตามระยะ ระยะความสูงด้วยดิ
ทนไว้
มาดิมึงมึง detect ก็ detect มาแค่นั้นแหละอยากเจอ กูจะจุกท่อโชว์เลยเดี๋ยวกูจุกท่อโชว์ <laughs> กูจะวิ่งวนมากเลยสัตว์ <laughs> มาดิแค่นั้นแหละ เชี่ยมันทำลายประตูขึ้นมาแล้ววะ เฮ้ย แต่จะจุกท่อห้ามตกเลยนะเว้ยถ้าตกคือมึงตายอ่ะ เราไปอยู่กลางๆดีกว่าครับ
มัน detect ไหมยังเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ก็มาดิวะไอ้เหี้ยเล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มันไม่ขึ้นว่ะมันเจอบันไดแต่มันไม่ขึ้นเฮีย
อ๋อก็แล้วแต่ก็ไม่เจอแค่นั้นแหละ
อ๋อมันเอามันจะเอาตัวด้านล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นไปด้านบน
อ๋อก็เสียเวลานิดนึงนะน้อง
เฮีย
พอดีถ้าน้องจุกกับพี่ถ้าตีห้าปุ๊บพี่จุกยาวเลยนะ พี่จุกยาวเลยนะ
ไอ้เฮีย
Monster Kill ขึ้นมายัง
เฮ้ย คนด้านล่างตายละเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอเค มึงมาเลยมึงมาเลยอยากเจอแม่งเหมือนกันวะ กูเรียกเลย เปิดไฟเรียกเลย
ไอ้เหี้ยขนาดบันไดมันยังไม่ขึ้นน่ะไอ้สัส
มาดิมากูเปิดไฟรอเลยเนี่ยอ่ะมาอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
อยู่ด้านล่าง
โอ้เปิดไฟรอแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นว่ะ
อะไรวะ
มันขึ้นว่ะมันขึ้นว่ะ
ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ อยู่นี่เว้ย
มัน
ขึ้นมา มันจะขึ้นมาจากตรงนั้นใช่ไหม stairwell มาเอาก็มาดิ detect แล้ว detect แล้วไม่มาก็คือไม่ต้องนะ detect แล้วไม่มานี่คือมึง detect เพื่อ ถามตรง
ลงท่อ
โอ้โหแม่งแม่งไม่ใจพอว่ะเฮียกูว่านะ
โหไม่ใจเลยเฮีย
แม่งไม่ใจแล้วว่ะโอ้โหอะไรมึงเนี่ยมึงมั่วเนี่ยเล่นเป็นเป้าเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึง
เล่นเป็นเป้าไอ้เฮีย
เดี๋ยวมึงคนเดียว
เล่นเป็นเป้า เล่นเป็นหรือเปล่า
สิบวิสุดท้าย
เล่นเป็นหรือเปล่า
สิบวิสุดท้าย
เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยคุณจุ๊กคุณจุ๊กท่อเลยเนี่ย จุ๊กท่อรอใช่
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เล่นเป็นเป้า
เรียบร้อยจบเกม
ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห อะไรวะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกูเลยเนี่ย
เล่นเป็น เล่นไม่เป็นเลยเฮีย
แม่งเล่นไม่เป็นว่ะเอ้ย
นี่ไงเจอละ
เอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ถ่ายรูปทีนึงไอ้เหี้ยถ่ายไม่ทันแม่งเอ้ย
เฮียแม่งเล่นไม่เป็น
แม่งเล่นเจสัน <laughs> เรียบร้อยครับชิวๆเกมที่สองโอ้โหง่ายเกิน โอ้โห
โอ้ล็อก
รอดคนเดียวเหรอรอดคนเดียวเหรอ
เออ
<laughs> ยัดเข้รอดคนเดียวเลยว่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายเพราะกูกดมือไอ้สัตว์เอ้ย
โคตรจับ
ไม่ได้เอาโดรนมาไง
จริงๆคาเม คาเมล่าเกมนี้ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้นะ
อ่า เฮ้ยใช้ใช้ได้มันต้องจุกจุกไงเฮียมืดว่ะ
ไม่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 สว่างละ
อยู่ไหนเพื่อน
เราเราวิ่งตามไปที่นี่ไปก่อน มึงอยู่ไหนเพื่อนมันมาแล้ว
อยู่จุดเกิดไอ้สัตว์
มึงวิ่งมากูอยู่ทางขวา
ฝั่งขวา ไม่เจอ ขวาสุดหรือหรือขวาอะไร
ขวาสุดขวาสุดขวาสุด
ห้องที่มันเป็นน้ำเหรอ
เออ
ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ๋อนี่ไงเออ ไปที่เป็นวันเกิดหรือเปล่า
เชี่ยตรงนี้ประตูเปิดไม่ได้เหรอตายห่าละ
อ๋อมันเป็นทางประตูเปิดไม่ได้เนี่ย
มันตันมันตันมันตัน
เก็บไปเลย
หลบตรงนี้ก่อนก็ได้เพียวหลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อนได้หลบตรงนี้ก่อนได้
นี่อะไร โดด หลบคนละตู้ไหม
ไม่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 หลบตู้ตายแน่ เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน เอาไว้จุกเอาไว้จุก มึงจะเปิดเพื่ออะไรวะเพื่อน
เปิดตามไปก่อนตามไป
มันจะไปหาผีกันเหรอ ไอสัตว์เสียวใจโคตรใกล้เลยเสียวใจโคตรใกล้เลยแชร์ไปก่อนไอสัตว์วิ่งดิ
เฮ้ย
รอเฮียอะไรอะ
เนี่ย
อุ้ยเฮียมีคนตายมีคนตาย
แม่งกูรีบกดเลยนะ กดโล่เกิน
มีคนตาย อะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยจานมา detect อะไรกูตอนนี้เพื่อน มัน detect กูทำไมกูโดนอย่างนี้อีกแล้วอะ คือมันจะมัน detect ระยะใกล้เพื่ออะไรวะ
คือเชียร์ล็อกคนเดียว
Slasher win วะ โคตรโหด
โซเวอร์ดิ
เออ survivor win เชื่อจบจัด
มันเที่ยง
Dungeon ว่ะ dungeon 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 กูอยากเป็น slasher อะได้ไหมขอได้ไหมขอได้ปะ นี่ไงแล้วได้เป็น slasher ว่ะไอ้ที่กูจะลอง
เหี้ย
backpack ซะหน่อยฮะเอ้ย <laughs> กะจะลอง backpack ซะหน่อยได้เป็น
มัน
slasher เลย
อีกคนเกมนี้
โถเอ้ ย
เจ็ดคนใช่ไหม สี่ห้า
ฮะ
หกมีเจ็ดคนไหม
มา เราจะมาลอง test เอเลี่ยนกันดูนะครับเอเลี่ยนเนี่ย skill ของมันก็คือมันจะ warp ไป ที่ที่ระหว่าง survivor นะครับ between them อะ ระหว่างพวกเขาเนี่ยครับก็ไม่รู้ว่ามันจะ warp ยังไงเหมือนกัน แต่ดูหน้าตาแล้วดูน่าจะโหดนะเอเลี่ยน โอเคเห็นละ ถือท่าเดินไม่โคตรตุ๊ดตุ๋ยเลยเว้ย อ๋อด่านที่มึงเล่นกับกูนี่ว่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่นา ลองดูครับ คือไงอะ คือไงคือมันไม่เห็นจะ warp เลย teleport between them คือยังไงวะ อะไรเนี่ยเล่นเป็นปะอุ้ยไอ้เชี่ยเต็มหน้าสัตว์ใครกู
ก่อนก่อน
โอ้พวกมึงแม่งไร้กาจมาก อย่าอย่าอย่าลืมว่าผมผมฟังเสียงหัวใจนะครับทุกคน อะไรเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยนะวิ่งไปไหนเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนเฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่าอ๋อเนี่ยเรา teleport ได้นี่ไง อ๋อมันมาอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยโคตรขี้โกง <laughs> ไอ้เหี้ยขี้โกงจัด
ตัวอะไรเนี่ยเอเลี่ยนเหรอ
อ๋อคือมัน คือมันจะวาง teleport ไว้เว้ยเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจวิธีเล่นแล้วเข้าใจวิธีเล่นแล้ว คือมันจะวางหลุมไว้เว้ย ใช่ไหม ถ้าผมคิดถูกเปล่าวะอะไรมึงอะไรมึงอ่ะอะไรมึงอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมเราคิดถูกใช่ไหมทุกคน แต่ผมว่าผมคิดถูกนะเราค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบ ใช่ไหมนั่นคือจุดเกิดของเรานะครับ อ้าวแล้วเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะจริง ในเมื่อเราก็ต้องไล่หาอยู่แล้วอะ ลอง teleport ดิ อ๋อโอเค อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ใครเนี่ย จะจุ้เหรอจะจุ้เหรอจะจุ้หรือว่าไงอ้าว ไม่ใช่มันไม่ใช่ต้องปีตายเหรอเพื่อน <laughs> อะไรของมึงเนี่ย ผมทำลายกำแพงเลยแล้วกันนะ ทำลายกำแพงเลยแล้วกันนะเพราะว่าเนี่ยอะไร อะไรอะฮะอะไรมึงไหวปะเนี่ยฮะ มึงไหวปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไหวเปล่าเฮ้ย มึงไหวเปล่าเฮ้ย อะไร อะไรอะไรอะไรอุ้ยไอ้เหี้ยมันสตันกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่โหดเว้ย
ฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ยสัตว์
เหี้ยนี่โหดเว้ย ดีเทคก่อน โอเค ระวัง ability ก่อนครับพร้อมตรงนี้นะ กูจะฆ่าไอ้เหี้ยนี่ให้ได้
เฮ้ย
อะไรของมึงมึงไหวปะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรมึง อะไรของมึงอ่ะเฮ้ยมันกูตีโดนปะวะ อะไรของมึงอ่ะอะไรของมึงอ่ะมึงเก่งเหรอมึงเก่งนะใช่ไหม เมื่อไรเรารู้โซนแล้วนะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์เลยนะครับจริงๆเพราะไงเราก็ต้องวิ่งไล่มันอยู่แล้วอะ ก็เลยคิดว่า skill แม่งไร้คุณค่าจัดอะ ไร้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 ประโยชน์อะเข้าใจปะเพื่ออะไรไม่รู้อะ เสียงหัวใจโคตรชัดเลยว่ะ
รอด้วย
เสียงใจโคตรชัดเลยว่ะ อืม ไม่เราเหลือใช้ได้ประมาณอีกสองรอบนะครับ แต่เขาอยู่โซนนี้แหละผมรู้อะคือเขาอยู่โซนเนี้ย เราไม่วาร์ปไปกันครับคือไรประโยชน์อะเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะ แคชเอาอยู่ละแคชเอาคือที่อะไรวะ คือตัวมันไร้ประโยชน์มากครับตัวนี้ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะ กดอะไร หัวใจ เต้นแรงจริงๆเลยนะ อะไรอุ้ยอ้อยโหดซะด้วยไง ประเด็นก็คือโหดซะด้วยเอ้ยจะจู้เหรอได้ดิได้ดิได้ดิจะจู้เหรอ ได้ดิเอามาดิว่าไงอะว่าไงอะจะจู้เหรอจะจู้เหรอจู้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดซะด้วยเว้ยที่นี่โหดเว้ย อะไรจู้ต่อไปว่าไงอะ กูเห็นไงก็กูเห็นไง วาร์ปเลยครับ
มึงเห็นเหรอมึงเห็นใช่ไหม
ตรงนี้ปะ
ทำไมไฟดับวะ
เสียเสียงใจโคตรชัดอะ
ทนอีกหน่อย
อุ๊ยนี่ไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์ อยู่ไหนเนี่ย เสียงใจโคตรโคตรชัดเลยเมื่อกี้ อุ้ยยากว่ะไม่น่าทันว่ะ เฮ้ยโอ้ตัวแม่งโคตรไร้ประโยชน์อ่ะจริงๆ ในนี้แน่ในนี้แน่นอน ใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตัวแม่งโคตรไร้ประโยชน์เอาจริงๆตัวมันไม่มีอะไรเลยเว้ย
โอ้
โคตรไร้ประโยชน์อ่ะกูยังไม่เห็นประโยชน์จากแม่งเลยไอ้เหี้ย ตัวแม่งไร้ประโยชน์แบบคือใช้ไมเคิลไมเยอร์ยังดีกว่าเอาตรงๆเลย ไม่เป็นไรถือว่ามา test กันนะครับไม่เป็นไรไหนคุณเพียวรอดนะครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่เขารอดจากเงื้อมือผมนะครับครั้งแรกเลยถือว่าดีใจด้วยดีใจด้วย
ครั้งแรก
แต่แต่ผมไปเสียเวลากับไอ้เหี้ยสองตัวนั้นน่ะคือมันเล่นเป็นนะครับ ก็เลยเสียเวลาหน่อย
เป็นไงล่ะโดนลูกซองกูไปดีโอ้โห
ครับไอ้เหี้ยทั้งเกมยังไม่เจอเลยไอ้เหี้ยกูเจอแต่พวกแม่งเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นเป็นชิบหายน่ารำคาญจัดโอเค
เป็นไงลูกซองลูกซองสว่างจ้า
จากลาวันนี้ผมทุกคน เจอกัน